แซ่บแซ่บ
ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง
เอาไปก็เออเอา
นี่ ขี้เหล็กแกงบางหันนี่ หม้อบางนึงหันนี่ กินไปแน่ละล่ะ <laughs> ลืมถ่ายคลิป <laughs> เอาเด้อบัดนี้ บ่ได้สิตั๋วเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บ
อันนั้นมัน
ข้าวเหนียวบ่มี กินข้าวหลาม ข้าวหลามก็แซ่บแซ่บ ข้าวหลามก็มันมัน
ยังเดี๋ยวนี้หมู
<laughs> อย่าไปโจ๊ะโจ๊ะ ให้มันเป็นธรรมชาตินะแม่ ให้หลัง
แล้วอยากกินเบียร์
กินเบียร์ก็มาเปิดเอาเนี่ย
เอาแล้วไงก็เปิดให้กิน
กินหยังก่อนนี่
ก็ไปกินข้าวก็ซิมแกงขี้เหล็กเลน เฮ้ย อันนี้แซ่บแซ่บเฮ้ย
เออ ซื้อมาหน่อยอ่ะ ต้อม ซื้อเจ้าใดเนี่ย
อำเภอเดช มันจะอำเภอเดชกันเนี่ย
พาไปเด้อ พาไปซื้อข้าวหลาม มันคำใหญ่ๆ
กินเลย แซ่บ
ไม่ได้ตั๋วเด้อ พาไปเลย เอาใหญ่ไปจกเอาเนี่ย จกเอานี่
มันถึงว่าอยู่อย่างนี้ คนละอัน
นี่ ข้าวหลามบ้านนอก แบบอีสานเนี่ย แบบอีสานเขาจะเฮ็ดข้าวหลามแบบนี้เด้ บ่คือทางเมืองชลเด้ ทางภาคกลางจะเป็นข้าวหลามแบบไผ่หนาๆ เนาะ แล้วก็ใส่ซ้อนตักกินเนี่ย อันนั้นคนละแบบ อันนี้ปอกเอาเลย จะมีเยื่อไผ่ห่ม จะมีเยื่อไผ่ห่ม กินแบบแห้งน่ะนะ ถ้าเป็นข้าวหลามภาคกลางนี่จะเป็นแบบเหมือนข้าวโม่นน่ะ แฉะๆ นั่นจะเป็นหนาถั่วหนานั่นหนานี่ ใส่ซ้อนตักกินเอา แล้วข้าวหลามอีสานนี่บ่เป็นแนวเนี่ย นี่เป็นก้อนเนี่ย มันดีดี
มันธรรมชาติ
ไทบ้านเฮ็ดนี่ แซ่บ ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ให้พี่เหลือ